ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่แบบให้โอกาสพวกเราขอบคุณที่รักแล้วก็
ผม
support พวกเราเสมอมานะครับ
ใช่
ค่ะ
ก็อยากให้อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
ไม่ใช่แค่เราสองคนก็เราทั้งสี่คนแล้วก็
ใช่
ได้ค่ะ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าคนที่เหมือนแบบได้มาเจอกันเนาะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก
อยากให้
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ขอบคุณที่เป็นแบบสิ่งดีๆ
<chuckles>
ที่เข้ามาในชีวิต
เป็นความสุขเป็นเรื่องดีๆให้กับพวกเราเพราะว่าพวกเรารวมถึงน้องฟอร์ดแล้วก็พี่พีคด้วยทุกคนคือ happy มีความสุขมากๆเลย
ใช่ ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นความสุขให้พวก
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมนะครับ
ค่ะ <chuckles>
อาจจะเป็นกำลังใจจากหนึ่งคนอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าแบบเออเขาคงไม่เห็นหรอกหรือว่าพวกผมคงไม่เห็นมันไม่รับรู้หรอกแต่จริงๆคือมันมีค่ามาก
ใช่
สำหรับพวกเรา
ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเข้าไปไถ Twitter อยู่ตลอดเวลาเข้าไปอ่านพี่ๆทุกคนที่คอมเมนต์หาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกกำลังใจมันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราครับผมก็อยากให้รู้นะว่าแอบส่องอยู่ทุกคนนะ
ใช่ เออ แต่ผมถ้าเห็นผมจะเงียบๆหน่อยเนาะ Twitter อะไรเงี้ยเพราะ
ใช่ ไม่ค่อยโพสต์แต่ว่าอ่านอยู่
ผมอะอ่านแต่ว่าแบบบางทีเราก็ ผมจะไม่ค่อยตอบเพราะว่าผมกลัวแบบว่าถ้าตอบไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนแบบว่าเฮ้ยเราไปทำไม
อา
อืม
แบบเรื่อง
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยครับแต่ว่าอ่านหมดครับผม
ค่ะ
ครับ
พยายามทำให้แบบทำให้ดีที่สุด
ใช่
ค่ะ
ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ได้ค่ะไว้เจอ